สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละคร Rank S ภายในเกม Aether Gazer ที่ผู้เล่นใหม่จะสามารถกดหาได้ในช่วงต้นเกมนะครับก็ตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตัว Aether Gazer จะมีให้ตอนเกมเปิดนะครับจะมีอยู่ประมาณ 6 ตัวด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู Play Style ของตัวละครแต่ละตัวให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายว่า skill มันเล่นยังไง combo ประมาณไหนนะครับคงไม่ได้ พูดถึงเรื่อง build ตัวละครนะแค่จะให้ดูเฉยๆว่า action ตัวละครพวกแบบ skill ตัวละครมันเล่นยังไงนะครับ สำหรับตัวละครตัวแรกที่ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกันก็คือตัวละคร Poseidon S นะครับตัวนี้เลยPoseidon S เนี่ยจะเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลธาตุน้ำแข็ง นะครับเราก็จะเห็นได้เนาะน้องปาสะเก็ดน้ำแข็งใส่ศัตรูนะครับคราวนี้ skill ของโพไซดอนเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์อยู่นะครับก็คือแต่ละ skill เนี่ยมันจะทำงานได้ 2 ครั้งนะครับ skill 1จะโจมตีเป้าเดี่ยวเรียกฝนน้ำแข็งลงมาโจมตีใส่ศัตรูแบบนี้นะครับและถ้าเกิดกดใช้อีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นฝนที่ใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็พอเราใช้
覚悟はできています。
skill แบบ enchant แล้วก็คือแบบ skill 1 ครั้งที่ 2 แล้วเนี่ยเราจะได้สัญลักษณ์ข้างล่าง นะครับสังเกตได้ถ้า skill 1เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ไอ้น้ำแข็งเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าเป็น skill 2เนี่ยมันจะเป็น skill
ここで休憩し、
แช่แข็งศัตรูแบบหมู่นะครับเนี่ยกดไปปุ๊บมันก็จะแช่แข็ง
その罪を刻印します。
แล้วกดอีกทีมันก็จะเป็นฝนน้ำแข็งลงมาแบบนี้นะครับส่วนสัญลักษณ์ที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์น้ำแข็งใหญ่ นะครับส่วน skill 3นะครับ skill 3เนี่ยพอสมมุติว่าเราเก็บสัญลักษณ์ครบ2อันเมื่อไหร่เนี่ย skill 3มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นยิง beam น้ำแข็งแล้วเราก็จะเข้าโหมดพิเศษโหมดน้ำแข็งนะครับโหมดนี้มันจะลด cooldown skill 1กับ skill 2ของเราลง นะครับ cooldown ที่ลดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีสัญลักษณ์ของ skill นั้นกี่อันนะครับอย่างเมื่อกี้เรามีสัญลักษณ์ของ skill 1 1อัน skill 2 1อันใช่ปะคราวนี้ cooldown ที่ลดลงของ skill 1กับ2 เนี่ยก็จะลดลงประมาณ3วินะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีสัญลักษณ์ของ
覚悟はできています。
skill 1 2อันอย่างเงี้ย skill 1ก็จะลด cooldown ไป7วิเลยนะครับทำให้เราสามารถ spam skill 1ได้เรื่อยๆก็เดี๋ยวเอาให้ดูนิดหนึ่งละกันเนาะ ส่วน skill 3นะครับถ้าเกิดใช้เป็นแบบเวอร์ชั่นปกติเนี่ยที่มันเป็นแบบดาวแบบนี้นะครับ skill 3มันจะไล่ skill ที่เราใช้ก่อนหน้านี้1ครั้งเนี่ยเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมไล่ skill 1ไปใช่ป่ะเดี๋ยวผมกด skill 3ปุ๊บ เนี่ยมันก็จะไล่ skill 1 1ครั้งนะครับแล้วเราก็จะได้สัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย เห็นป่ะ แล้วคราวนี้เราก็สามารถใช้ skill 3อีกทีนะครับคราวนี้เรามีสัญลักษณ์ skill 1เนี่ย2อันแล้วมันจะลด cooldown skill 1เราลง7วิทำให้เราสามารถ spam skill ได้
ここで休憩しますか？
รัวๆนะครับก็เดี๋ยวผมยิง skill 3แล้วก็กด skill 1รัวๆให้ดู เนี่ยเห็นปะ มันก็จะยิงได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าหลอด buff เราจะหมดพอหลอด buff หมดแล้วปุ๊บเราก็ต้องรอนะครับรอให้เข้าโหมดใหม่ ก็วิธีเข้าโหมดใหม่ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือแบบใช้ skill ใช่ป่ะ ใช้ skill 2 ครั้ง
その罪を告に。
ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับก็วิธีการเล่นของโพไซดอนเนี่ยมันก็จะเล่นได้2แบบก็คือเล่นแบบโจมตีเดี่ยวหรือโจมตีหมู่ นะครับมันจะเล่นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมก็พอเก็บโจมตีได้ครบ2สัญลักษณ์ปุ๊บเราก็ใช้ skill 3แล้วก็เข้าโหมดพิเศษ เนี่ยเข้าโหมดพิเศษปุ๊บมันก็จะยิงได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอเข้าโหมดนี้แล้วเนี่ยตัวค่าพลังงานที่ใช้ออก skill เนี่ยมันเนื่องจากว่าเรา spam skill ได้ค่อนข้างเยอะใช่ป่ะพลังงานที่ใช้ตรงนี้มันจะลดลงค่อนข้างเร็วนะครับทำให้ช่วงแรกที่เราเล่น Aether Gazer เนี่ยตัว Poseidon อาจจะ spam skill ได้ไม่ถี่สักเท่าไหร่จนกว่าจะใส่พวก rune ได้ครบนะครับถ้าใส่ rune ได้เยอะ แล้วเนี่ยตัวค่าพลังงานที่ใช้ออก skill เนี่ยเราจะเติมได้เร็วขึ้นแล้วก็จะทำให้เราสามารถออก skill ได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ของโพไซดอนแล้วก็เป็นลูกเล่นของโพไซดอนนะครับเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะนอกจากจะตีไกลแล้วเนี่ยยังสามารถ
覚悟はできています。
ตีเดี่ยวก็ได้ตีหมู่ก็ได้แล้วก็แช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะครับก็สามารถปรับไปตามสถานการณ์ที่เราต้องการได้เลยเนาะว่าเราอยากจะตีเดี่ยวสมมุติ solo boss อยู่อย่างเงี้ยก็อยากจะใช้ skill 1สแปมไปเลยก็ได้หรือถ้าเกิดเน้นเคลียร์ลูกน้องใช่ไหมก็สามารถใช้ skill 2เป็น skill เคลียร์ลูกน้องได้
その罪を告に。
นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นลูกเล่นของโพไซดอนนะครับสำหรับตัวละครถัดมาที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือ Kotachi นะครับตัวนี้น้องนินจานะครับ สำหรับตัวละคร Kotachi นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า Kotachi เนี่ยเป็นตัวละครที่
逃げちゃダメよ。
มีลูกเล่นในการออก skill ไม่เหมือนตัวละครตัวอื่นนะครับ Kotachi เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นนินจาเขาจะออก skill ได้ด้วยการผสานอินนะครับอินเนี่ยมันจะมีอยู่2อันนะครับมันจะมีเนี่ย skill 1กับ skill 2เนี่ยจะเป็นอิน1กับอิน2นะครับคราวนี้การผสมอินแต่ละอันเนี่ยมันก็จะออก skill ไม่เหมือนกันอย่างผมผสม skill อิน1 2อันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะออกเป็น skill แบบนี้นะครับถ้าเกิดผมผสมอินแบบอื่นเดี๋ยวลองอินแบบอื่นลองเป็นอิน1กับ2รวมกันนะครับอิน1อิน2ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน skill นะครับ Kotachi เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีได้ ทุกธาตุเลยนะครับคือการโจมตีปกติของ Kotachi เนี่ยจะเป็นกายภาพแต่ว่า skill ของ Kotachi เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าออก skill แบบไหน ธาตุที่ออกเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อกี้อย่างใช้ถ้าเกิดผมใช้ skill in 2กับ1อันนี้จะเป็นโจมตีธาตุลมนะครับ แล้วก็จะลด ต้านทานธาตุลมให้กับเพื่อนด้วยก็ทำให้แบบเพื่อนโจมตีธาตุลมแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดใช้เป็น 2-2 อันนี้ 2-2 ก็จะเป็นระเบิดไฟ อันนี้ก็จะลด damage เหมือนลดต้านทานธาตุไฟของศัตรูลงนะครับทำให้ตัวละครธาตุไฟในทีมเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับก็เป็นจุดเด่นของ Kotachi นะครับมัน เรียกว่าไงอ่ะเป็นตัวละครที่สามารถอยู่ได้ทุกตี้เลยเพราะว่าสามารถเจาะธาตุได้เกือบทุกธาตุยกเว้นธาตุแสงนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับลูกเล่นด้วยความที่มันเป็น skill แบบต้องผสมเอา บางคนอาจจะไม่ค่อยชิน กับการต่อสู้แบบนี้นะครับการใช้ skill แบบนี้เพราะว่าคุณต้องผสม skill เอานะครับต้องจำว่า อินอะไรผสมเราได้อะไรนะครับก็อาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับผู้เล่นที่ไม่คุ้นกับการเล่น Kotachi นะครับแต่ถ้าเกิด ฝึกเล่นไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไม่ยากนะครับเพราะแรกๆเนี่ยผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่พอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยก็จะเล่นเป็นเองนะครับมันไม่ได้เล่นยากสักเท่าไหร่นะ Kotachi นะครับผม ข้อดีของ Kotachi เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถฟาร์มเศษของ Kotachi ได้โดยที่ไม่ต้องกด GACHA นะครับถ้าใครชอบน้องนินจาคนนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะสามารถฟาร์มเศษตัวละครจากในโหมดอะไรสักโหมดหนึ่งผมจำไม่ได้น่าจะโหมด roguelite นะครับสามารถฟาร์มเศษตัวละครตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Kotachi นะครับผม ตัวละครถัดมาที่ผมจะพาไปดูก็คือ Tyr นะครับ Tyr ตัวนี้เป็นตัวละครผู้ชายธาตุแสงนะเล่นค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวละคร Tyr นะครับจะเป็นตัวละครตีใกล้ธาตุแสงนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเล่นยากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมี resource ที่เราต้องจัดการ2อย่าง นะครับอย่างแรกเลยก็คือ trace นะครับ trace ก็คือไอจุดข้างล่างใต้หลอดเลือดเราเนี่ยที่มันเป็นจุดกลมๆนะครับ trace อันนี้เป็นเหมือน resource ทรัพยากรที่เราต้องใช้ออก skill 2กับ skill 3นะครับที่คุณเห็นเลข1ตรงเนี้ยเลข1ตรงนี้ก็คือต้องใช้ trace 1จุดในการออก skill นะครับเจ้า trace ตรงนี้ได้จากไหนมันได้จากการกด skill 1นะครับ skill 1เนี่ยถ้าเกิดกดแบบไม่โจมตีนะเนี่ยแบบที่เราไม่โจมตีเนี่ยกดปุ๊บมันจะได้ trace 2อัน นะครับแต่ถ้าเกิดเรากดระหว่างโจมตีเนี่ยมันจะได้ trace แค่1อันเท่านั้นนะครับแล้วก็ skill จะไม่ทำ damage ด้วย นะครับคราวนี้พอเราได้ trace เสร็จแล้วเราต้องทำอะไรเราก็จะใช้ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยมันจะวางหมากเป็นเหมือนสัญลักษณ์หมากรุกเอาไว้นะครับวางปุ๊บ มันจะเรียกดาบลงมาแล้วคุณสังเกตสัญลักษณ์หมากรุกที่อยู่เหนือเลือดเราเนี่ย มันจะได้สัญลักษณ์ 1 อันนะครับแล้วคราวนี้ skill 2พอกดใช้รอบนึงแล้วมันจะเปลี่ยนไปตามสัญลักษณ์หมากรุกที่เราได้นะครับถ้าเกิดเรากดอีกทีเนี่ยการโจมตีของ Tyr ก็จะเปลี่ยนไปนะครับกดอีกทีปุ๊บ Tyr ก็จะ warp เข้าไปฟันอันนี้คือความสามารถของลุกนะครับลุกก็คือแบบสัญลักษณ์หมากรุกของลุกอะตัวลุกนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรากดอีกทีเราใช้ skill 1เพิ่ม trace 2จุดปุ๊บ แล้วใช้อีกทีนะครับเนี่ย มันจะเป็น queen นะครับปักดาบแล้วก็เป็น queen queen เนี่ยโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็จะเป็นแบบเอาดาบแทง อันนี้ก็เป็นการโจมตีของ queen นะครับแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นของม้าเป็น knight นะครับอันนี้ก็จะเป็น เรียกดาบลงมาแล้วก็ระเบิดดาบนะครับจะเรียกดาบลงมาแทง2ครั้งนะอันนี้ก็เป็น knight นะครับพอเราได้สัญลักษณ์หมากรุกครบ3อันแล้วเนี่ย คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ skill 3นะครับ skill 3เนี่ยมันจะล็อกศัตรูอยู่กับที่แล้วก็เรียกดาบลงมาแทงนะครับคราวนี้จำนวน damage ที่มันทำได้ของ skill 3เนี่ยขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์หมากรุกที่เราเก็บได้นะครับยิ่งเราเก็บสัญลักษณ์หมากรุกได้เยอะขนาดไหน damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับสูงสุดที่3สัญลักษณ์นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บแค่1อันใช่ไหมแล้วเราใช้ skill 3มันก็จะ damage ลงเบามาก เห็นปะลงแค่นี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บแบบเก็บเพิ่มสมมุติเราเก็บเพิ่ม เป็น2อันนะครับ พอเก็บเป็น2อันปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราใช้ skill 3ใช้ skill 3ตุ้มตุ้มเห็นปะมันก็จะทำ damage แรงขึ้น นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนลูกเล่นของ Tyr นะครับเป็นสไตล์การเล่นของ Tyr ถามว่า damage แรงไหมถ้าเกิดเราเก็บสัญลักษณ์ครบเนี่ยแรงมากนะครับเป็นตัวที่ burst แรงมากๆแต่ว่าอย่างที่เห็นแหละคือการที่คุณจะเก็บสัญลักษณ์ครบเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะเก็บ ครบแต่ละอันกว่าจะอะไรครบเนี่ยมันนานนะครับลูกเล่นมันจะยากกว่านะครับผมก็ ถามว่าเล่นง่ายไหมบอกเลยว่าเล่นไม่ง่ายนะครับถ้าจะเล่นแบบทำ damage แรงๆเนี่ยตัวนี้เล่นไม่ง่ายนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดใครชอบแนวแบบช้าๆแบบไม่ได้เร็วมากนะครับก็คือตีๆแล้วก็ออกมาหาจังหวะ เรียก skill ของตัวเองเนี่ยเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ อารมณ์ประมาณว่า burst แรงๆหนึ่งทีเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับ Tyr นะครับเนี่ยก็เก็บให้ครบแล้วก็ลงมาฟาดนะครับ skill เนี้ยแรงมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Tyr นะครับผมสำหรับตัวละครที่เหลือนะครับที่มีให้เราเล่นในช่วงเปิดเกมเนี่ยจะมีอีก3ตัวด้วยกันแต่ว่าผมไม่มีใน ID เดี๋ยวผมจะเอา ตัวคลิปที่ผม ถ่ายมาตอนที่เล่น closed beta ให้ดูละกันนะครับก็สำหรับตัวละครตัวที่ 4 ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Azura นะครับ Azura ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครธาตุไฟที่เน้นโจมตีระยะไกลนะครับ ตัว Azura เนี่ยจะเน้นโจมตีหมู่นะความสามารถพิเศษของ Azura ก็คือมีความสามารถในการรวบมอนให้เข้ามารวมกัน แล้วก็ มี skill หยุดเวลานะครับก็หลักๆสไตล์การเล่นก็จะอารมณ์ประมาณ รวบมอนเข้ามาแล้วก็หยุดเวลาแล้วก็ใช้ skill AOE เนี่ย skill 1ที่เป็น skill ทุบ รัวนะครับต่อยรัวเนี่ยก็เคลียร์มอนไปนะครับแล้วก็มี ulti ที่กระโดดเข้าไปแล้วก็ ทำ damage AOE นะครับก็สไตล์การเล่นของ Azura เนี่ยมันจะผสมกันระหว่าง การโจมตีใกล้กับการโจมตีไกลนะครับคือ skill อื่นๆเนี่ยมันโจมตีไกลหมดยกเว้น ulti นะ ulti มันต้องโดดเข้าไปข้างในนะครับก็ลูกเล่นของ Azura เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็หลักๆก็รวบมอนแล้วหยุดเวลาเอานะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายนะคล้ายๆโพไซดอนแต่ว่าเป็นธาตุไฟ นะครับแต่ผมคิดว่าโพไซดอนเล่นง่ายกว่าแล้วก็ damage แรงกว่านะครับ แล้วก็ตัวละครถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้ละกันโอคุนินะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร rank S สาย support ตัวแรกของเกมนะครับถามว่าน้องเป็นตัวละคร support จ๋าเลยหรือเปล่าก็ไม่เชิง support จ๋านะยังทำ damage ได้อยู่นะครับแต่ว่าน้องมี skill เหมือนจั่วไพ่
My talon waiting shows this.
แล้วมันจะสุ่ม buff
You stay, and I will.
นะครับ ไพ่เนี่ยมันจะมี3สีมีแดง เหลืองเขียว
Let's clear this critter away as soon as possible.
แดงเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เหลืองเนี่ยจะเพิ่มค่า rage ก็คือทรัพยากรในการออก skill ของโอคุนิ
Charging complete. Bomb Bomb 3.
นะครับ ส่วนเขียวเนี่ยก็จะเติมเลือดนะครับคราวนี้ตัวของโอคุนิเนี่ยมันจะมีสายที่เหมือนเป็น passive ในการเล่นอยู่ซึ่งมันจะมี passive ที่ใช้ในการแจก buff ที่จั่วไพ่ตรงนี้ให้กับทุกคนในปาร์ตี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีได้ support ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตีระยะ ใกล้นะคือ
My talon waiting shows this.
น้องถือปืน นะแต่ว่าเวลาโจมตีจริงๆน้องเหมือนแบบเข้าไปโจมตีใกล้อะระยะมันค่อนข้างใกล้
You stay, and I will.
เลย
Let's clear this critter away as soon as possible.
นะ ครับก็ ถามว่าเล่นยากหรือเปล่าก็เล่นไม่ค่อยยากแต่ว่าอาจจะต้องมือพันนิดนึงตอนที่เอากดไพ่ห ลักๆแล้วโอคุ
My talon waiting shows this.
นิส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเอามา เล่นมือกันหรอกส่วนใหญ่จะให้
You stay, and I will.
bot เล่นนะครับเป็นตัวละคร support ที่ให้ bot เล่น นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้คากุซุจิ
君のために力を借りようか。
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครผู้ชายอีกคนหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวละครตีระยะใกล้ธาตุไฟนะครับลูกเล่นสไตล์การเล่นของคากุซุจิเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบผสมระหว่างใช้ skill กับ ตีปกตินะครับทุกครั้งที่คากุซุจิออก
I am the fires of hell.
skill เนี่ยการโจมตีปกติมันจะเปลี่ยนไปมันจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับคราวนี้วิธีการเล่นเนี่ยก็คือกด skill โจมตีปกติกด skill โจมตีปกติสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ skill 3ของคาคุซุจิเนี่ยมันจะเป็นการ buff ตัวเองทำให้ดาบเป็น ดาบเป็นไฟอ่ะเหมือนทันจิโร่อ่ะเข้าปานไฟนะครับแล้วพอเข้าโหมดไฟตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย skill มันจะทำงานได้2ครั้งนะครับอย่างเช่นกด skill 1 1ครั้งตีปกติแล้ว skill 1มันจะ เป็นแบบเอฟเฟกต์เสริมก็คือมันจะเปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่ที่แรงขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่า Kagutsuchi เนี่ยจะมี skill ทำงานทั้งหมด ราวๆ6 skill นะครับเพราะว่าแต่ละ skill เนี่ยมันจะ มีแบบโหมด enchant คล้ายๆโพไซดอนแหละแต่เป็นแบบตีใกล้นะครับแต่ว่าต้องผสมผสานกันแบบ ออก skill กับตีธรรมดาเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับถามว่าเล่นยากหรือเปล่าก็เล่นไม่ยากมากแต่สำหรับใครที่ ไม่ค่อยชอบตัวละครที่ยืนนิ่งๆนะครับคือ Kagutsuchi เนี่ยการออก skill มันจะค่อนข้างช้าด้วยความที่เขาใช้ดาบใหญ่นะครับมันฟันแอนิเมชันการออก skill เนี่ยมันจะค่อนข้างช้าเลยแล้ว มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะโดน damage นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่แบบชอบตัวละครเร็วๆเน้นหลบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบฟันเร็วๆเข้าออกง่ายนะครับ Kagutsuchi อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครชอบ gameplay ที่มันแบบช้าๆแล้วก็เน้นแบบยืนฟันดะไปเรื่อยๆยืนฟันไม่สนอะไรคือจะยืนฟันยืนฟันอย่างเดียวอะไม่ต้องหลบ skill นะ Kagutsuchi ก็อาจจะเหมาะนะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรับสไตล์การเล่นนิดนึงเพราะว่าสไตล์การเล่นมันไม่เหมือนตัวละครตัวอื่น นะครับมันต้องแบบตีธรรมดากับ skill สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะถามว่า6ตัวนี้ ตัวไหนดีที่สุด ถ้าสำหรับผมแล้วตัวที่ดีที่สุดคงเป็น Poseidon S นะครับเพราะว่า Poseidon S เนี่ย
お役に立てるよう
เล่นง่าย
頑張ります。
แล้วก็ damage แรง นะครับเป็นตัวละครที่แบก ID ผมในช่วงที่เล่นเซิร์ฟ จีน นะครับแบบเล่นง่ายมากคือใครๆก็เล่นได้ตัวนี้เล่นง่ายจริงๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตัวตีไกลอ่ะเราไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงคุกวงในกับมอนนะครับก็ตายยากนะเป็นตัวนี้เล่นง่ายมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบเล่นตีไกลนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเข้าไป ลุยข้างในคุกวงในเนี่ยผมคิดว่า
お姉さんに頼み事かしら？
ตัวนินจานะครับ Kotachi เนี่ยตัวนี้เก่งนะครับเก่งมากเพราะว่ามี debuff ให้กับปาร์ตี้จะเอาให้ bot เล่นก็ได้หรือจะเล่นเองก็ได้นะครับแล้วก็เล่นสนุกตัวนี้ damage แรงเล่นสนุกนะครับสองตัวนี้โพไซดอนกับ Kotachi นะครับถ้าเกิดใครแบบ
お姉さんに頼み事かしら？
ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรอยากได้ตัวเก่งๆเนี่ยผมคิดว่า2ตัวนี้โอเคเล่นได้ยาวนะครับได้ตั้งแต่แบบ
お姉さんに頼み事かしら？
ต้นเกมยัน late game เลยอะจน patch หลังๆแล้ว Kotachi ก็ยังใช้อยู่นะครับโพไซดอนนี่เดี๋ยวหลังๆ
お役に立てるよう
มันจะมีตัวตี damage ที่แรงกว่ามาทดแทนนะแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยยังเก่งอยู่นะครับถามว่าช่วง
頑張ります。
patch หลังๆแล้วยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็ยังใช้อยู่เพราะว่ามันเล่นง่ายไงมันแบบถ้าเราเจอบอสตัวไหนที่มันแบบ ตีรัวๆหรือเร็วๆหรืออะไรเงี้ยบางทีเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าไปเสี่ยงใช่ปะก็เอาโพไซดอนเนี่ยเป็นเอามาลงนะครับเป็นตัว safe safe ไว้เล่น safe safe ได้นะก็ลองเลือกดูว่าชอบเล่นตัวไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
お役に立てるよう
รายละเอียดตัวละครทั้ง 6 ตัวอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับ
頑張ります。
ตัวละครตัวอื่นนะมันจะมีตู้ที่มาพร้อมกับตอนเปิดเกมก็คือ ซึกุโยมินะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอธิบายวิธีการบิวตัวละครตัวนี้ให้ชมกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ
ああ。
Subscribe ไปด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม